Love at First Bike พามาศูนย์ศิลปชีพบางไทร
ขาเมื่อยเลย วิ่งฝั่งโน้นมันมี
ที่นี่เป็นหมู่บ้าน ที่ ขายของที่ระลึก ของแต่ละจังหวัด
เดินไปดู
ทำเป็นในหมู่บ้านเป็น
ฝั่งโน้น
หลังๆมีทั้งอาหารการกิน
จริงหรอ ดูแล้วพี่ออก เนี่ยผมที่6 โลแล้ว
ข้างในร่มรื่นตอนนี้ ฝนทำท่าจะตก
เขาบอกมาเอาโต๊ะมาตั้ง40 ตัว
ไหนก็ไม่มี
มีอยู่ร้านหนึ่งแต่นี่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนขาย ขายก๋วยเตี๋ยวเลยแหละลงจะไม่
อันนี้เป็นร้านอาหารอีสาน
เข้าก็ไม่มี ตั้งโต๊ะ40 ตัว
อ๋อ เออ
เขาบอกคนที่อยู่นี่โต๊ะเต็มตลอดเลยนะ
เออมี
อยู่ร้านก็เลยลองนั่งทำ มีร้านได้อยู่เจ้าเดียวเลย
ต้อง
ก็เลยซื้อข้อ ก็เลือก ว่า ไอ้อ้วนลูกให้ไปได้ครับคือเท่านี้คือเท่านี้ที่อะไรไม่เห็นมีเลย
วันนี้เรา
สะพาน
หลังจากที่ไปตลาดก้งโค้งเสร็จแล้วเราก็แวะมาที่
ไม่มีแล้วที่สะพานแม่งมาอยู่ทางน้ำแล้ว
ศูนย์ศิลปชีพมาช้อปปิ้งกันต่อ
มอตามก็ขายที่ไม่ทัน
แต่ละคนหมดเรี่ยวหมดแรง
ไอ้อ้วนเต้ยอ่ะ ผมไม่ได้เอามาหรอกเอามาก็มาปล่อยตรงเนี้ยเอาอย่าหายไปโอ้ยโอ้ยนี่ยืนไทยๆตอนนี้ ยืนแบบเอาพัก
ก็เสื้อผ้าฝ้ายนะคะ
อันนี้เป็นที่ขายของที่ระลึก
เครื่องประดับเนี่ยกำไรต่างหู นี่ดูบ้านเรา
นี่ถึงแหล่งช้อปปิ้ง จำหน่ายสินค้าโอท็อป4ภาค
เนี่ยระเบียงแบบนี้อะชอบ นี่
ภายในหมู่บ้านเล็กๆของศูนย์ศิลปชีพบางไทร